อ่ะ พร้อมนะคะ มือขวายกหนอ ซ้ายยกหนอ มือจะอยู่ที่หน้าท้องของเรานะคะ ขวายกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ซ้ายยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ขวายกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ซ้ายยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ขวายกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ซ้ายยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ เด็กๆดูปลายเท้าของตัวเอง ขวายกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ซ้ายยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ขวายกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ซ้ายยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ตอนนี้ก้มดูปลายเท้าของตัวเองนะคะ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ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  ไม่หัวเราะนะ มันไม่ได้จะทำเล่นนะคะ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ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  ดูเด็กนะคะที่ภูมิใจ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ดูปลายเท้าของตัวเอง ขยับหยุดหนอ ปลายเท้าชิดกัน ค่อยๆคลายสมาธิออกนะคะ มือที่วางอยู่บนท้องของเรา นะคะ อยู่ในท่าเตรียมที่พวกเราทำ ขวายกหนอ ซ้ายยกหนอ ดูปลายเท้าของตัวเองชิดกันหรือยัง ทำได้ไหมคะ
ได้
อ่ะลองทำด้วยตัวเอง อ่ะแบมจะไม่พาทำแล้วนะ นับไปคนละ9 9 9แล้วก็หยุด อ่ะเตรียมนะคะ ขวายก มือยังไง มือขวายก มือซ้ายยกหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ก้าวแล้ว ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ นับด้วยนะ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ แปดย่าง ขวาย่างหนอ อย่าหยุดหนอ ตรงดูปลายเท้าของเราว่าชิดกันหรือยัง หยุดแล้วนั่นน่ะ
แล้วค่ะ
ยังจะเดินอยู่เหรอ
ต้องหยุดแล้วหยุดแล้ว
หันหน้ามาทางพระเร็ว
อยู่ตรงกับครูแบมไหม
พนมมือขึ้น ไหว้พระว่ายังไง เวลาไหว้พระมือจะอยู่ระหว่างกลางอกนะคะ ไหว้พระมือหัวแม่มือเนี่ยจะอยู่ตรงระหว่างคิ้วทำลง 1 2 3นิ้วโป้งของเรานะคะ จะอยู่ระหว่างกลางคิ้ว ไม่ใช่บางคนอยู่อย่างนี้ เราจะอยู่อย่างนี้ การไหว้มีหลายระดับ แล้วไหว้ผู้ใหญ่ไหว้ยังไง มือนิ้วหัวแม่มือเป็นยังไงคะ อยู่ปลายนิ้ว ปลายจมูกของเราอะก้มลงไป ไหว้ระดับหนึ่งไหว้ยังไง ไหว้ระดับหนึ่งคือไหว้ใคร ไหว้พระ ไหว้ระดับสองไหว้ยังไง
ไหว้ผู้ใหญ่
ไหว้เพื่อนอะทำดูไหว้ระดับสองไหว้เพื่อนเหรอ ไหว้ผู้ใหญ่สิ ไหว้ผู้ใหญ่ อยู่ตรงปลาย ไหว้ระดับสามไหว้ยังไง
ไหว้ผู้ใหญ่
ไหว้เพื่อนอย่างนี้ ก้มนิดเดียว ทำได้ไหม เด็กนั่งลงนะคะนั่งท่าเทพบุตรท่าเทพธิดาเลยเรากราบพระก่อน นะคะ กราบพระลงไป พนมมือขึ้นเหมือนที่ครูแบมบอกว่านิ้วหัวแม่มือเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางระหว่างคิ้วกราบลงไป3ครั้ง ขึ้นมา กราบลงไป 1 2 ลุกขึ้นมา แล้วเราก็จะจบการ เราหันกลับมาพร้อมกัน 1 2 3